หลังจากที่แซมพาไปดูภายนอกของ ex30 นะครับ คราวนี้ เรามาลองดูภายในกันบ้างเดี๋ยวแซมจะพาไปดูว่าภายในเนี่ยเป็นยังไง เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยครับ เป็นแบบ จับกระชับมือแล้วก็ด้านล่างจะเป็นท้ายตัดนะครับ ทำให้ข้อดีเนี่ยตรงนี้แซมว่า อย่างคนที่สูงเนี่ยก็จะ อย่างแซมมันชอบปรับให้พวงมาลัยมันอยู่ต่ำนิดนึงมันจะได้มองด้านหน้าได้ชัด คราวนี้เนี่ยพอเราปรับแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นพวงมาลัยแบบเต็มวงเนี่ยโอกาสที่จะโดนหัวเข่าก็มีสูงนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ แบบนี้คือจะชอบมาก รุ่น ex30 เนี่ย เกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่บริเวณมือขวา ก็จะมี จุดนี้ มี RND แล้วก็ถ้าเราลงมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการขับแบบ Pilot Assist นะครับ คือรถขับเคลื่อนให้เอง ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะอยู่นี้นะครับ ก็จะมาขึ้นที่หน้าจอ ตรงนี้จะเป็นไม่ใช่เรือนไมล์นะครับ จะเป็นตัวที่วัดสายตา วัดสายตาหมายถึงว่าในขณะที่ขับขี่เนี่ยตัวรถ จะคอยจับสายตาในกรณีที่เรามีการง่วงนอนหลับในหรือ เรามองอย่างอื่นนานเกินไปไม่ได้มองบริเวณถนน มันก็จะคอยเตือนเรามาที่หน้าจอตลอด แต่ระบบนี้เปิดปิดได้ครับ ถ้าใครไม่ชอบ ให้ดูของตัวเบาะ ของรุ่นนี้นะครับ คันนี้จะเป็นเบาะอินดิโก้สีดำตัดกับสียีนนะครับ เป็น คล้ายๆผ้ายีน เบาะเนี่ยจะเป็นวัสดุรีไซเคิล ซึ่งมีความทนทานสูงนะครับ นั่งสบาย วัสดุภายในจะเป็นแบบ เรียบหรูนะครับ ตามแบบ ฉบับของทางสวีเดน แต่วัสดุเป็นวัสดุดีทั้งหมดเลย ตัวตำแหน่งเกียร์เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านขวาด้านบน ก็จะมีนี่ครับ P D R แล้วก็ตรงนี้จะบอกคล้ายๆโทรศัพท์มือถือเลยครับ จะบอกว่า รถเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ระยะกิโลเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้เหลืออยู่ 475 กิโลเมตร นี่ขนาดคือยังไม่ได้ชาร์จเต็มร้อยนะครับ ตรงนี้มีสัญญาณ 4G ขึ้นมา คือตัวรถเนี่ยมี อินเทอร์เน็ตฟรีให้นะครับ เป็นแบบ Unlimited 4 ปี แล้วที่สำคัญตัวนี้ครับมี Google Built-in มาให้ก็จะมี Google Map มาให้นะครับ ตรงนี้จะใช้ดีมาก คือหน้าจอของ Volvo เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือน รถบางค่ายนะครับ อันนี้คือหน้าจอจะเร็วมากเวลาเรากดต่างๆ มันจะมาแบบไม่หน่วงเลย นี่คือการค้นหาสถานีชาร์จนะครับ เขาก็จะค้นหาสถานีจากจุดที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี 11 นาที 18 นาที 20 นาที แล้วก็เข้าไปดูได้ว่า จะมีจุดชาร์จที่เป็น fast charge จุดไหนบ้าง รถเนี่ยรองรับได้ประมาณ 130 กิโลวัตต์แบบ DC นะครับ เขาก็จะบอกว่าตู้นี้ 50 กิโลวัตต์ ใช้เวลา 5 นาทีจากจุด A ไปถึงจุด B แล้วก็เรามาดูกล้อง Bird Eye View เป็นภาพแบบ 3 มิตินะครับ เลือกได้แล้วก็พร้อมระบบจอดอัตโนมัติให้ ถ้าใครที่อาจจะยังจอดไม่คล่อง ตัวนี้จะช่วยป้องกันการชนได้เยอะเลย ในรถ Volvo ทุกรุ่นก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติให้นะครับ เบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งที่ความเร็วไม่เกิน 50 ได้คนจักรยานรถยนต์สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ ในระหว่างที่เรารอชาร์จเนี่ยก็จะมี YouTube ให้เราดู เป็น YouTube แต่ว่าถ้าเกิดว่ารถวิ่งอยู่ภาพก็จะตัดไปนะครับ เราก็ต้องมาใช้เป็นพวก Spotify แทน สังเกตเวลากดมันจะเร็วมากเหมือน เล่น พวก iPad iPhone เลย ตัวรถก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ เพียงแค่พูดคำว่า Hey Google ไปเซ็นทรัลรามอินทรา
กำลังนำทางไปยังเซ็นทรัลรามอินทรา
เห็นไหมครับ ตัวรถก็จะจัดการให้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้คำสั่งเสียงให้เป็นประโยชน์ สั่งให้เบาแอร์ก็ได้ เปิดเพลงก็ได้ ทำได้หลายอย่างนะครับ ถัดมาด้านล่างตัวนี้จะเป็นด้านซ้ายจะเป็น Wireless Charger นะครับ แต่ถ้าใครพกที่เป็นกุญแจแบบนี้ ก็จะต้องนำมาวางไว้ตรงนี้นะครับ รถจะ ถึงจะสามารถเข้าเกียร์ได้ แต่ถ้าพกเป็นแบบ digital key หรือว่าเป็น key tag นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้วางมือถือชาร์จไร้สายได้ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีจุดชาร์จให้อีก เป็นแบบ Type C 2 จุดใส่ของได้ ส่วนด้านบนจะเป็น panoramic sunroof เห็นท้องฟ้า แบบฝนจะตกครับ ตรงนี้จะมีที่ใส่ของนะครับ ที่ใส่ของก็จะเป็นตรงนี้ กดเลยก็จะมีที่ใส่ของซ่อนไว้อยู่ ลืมบอกตัวนี้ไปที่ปัดน้ำฝนก็จะมี น้ำฝนหน้าปัดน้ำฝนหลัง ครับหรือว่าใช้หมุนตรงนี้ก็ได้ มีที่วางแก้วให้อีก2ใบ วัสดุแข็งแรงทนทานครับ มีเลื่อนแบบ2สเต็ป ด้านข้างสังเกตว่ามันจะไม่มีปุ่มอะไรเลย เราจะใช้เป็นปุ่มนี้แทนครับ กด